สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าการ ดูแลตู้กาแฟเนี่ยง่ายนิดเดียวมีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเราเรียกว่าการเติมแก้วนะครับ แก้วหนึ่งกระบอกตรงนี้นะฮะเราจะสามารถเติมได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 65 ใบนะครับผม นะครับเติมแก้วเสร็จก็เติมแบบนี้ฮะง่ายๆ อันนี้เป็นเรื่องการเติมผงนะครับผงกาแฟของเราเนี่ยก็จะเป็นกาแฟ mix สำเร็จรูปแบบนี้นะครับ กระบอกนึงเนี่ยนะครับจะเติมได้2ถุงถุงหนึ่งก็ชงได้เฉลี่ยประมาณสัก28 แก้ว2ถุงก็ประมาณ50กว่าแก้วนะครับผมเมื่อเติมผงเสร็จปุ๊บเราก็ใส่กลับเข้าไปได้อย่างนี้นะฮะ ครับผมแล้วก็หมุนหัวลงปุ๊บ แล้วก็ต่อไปก็คือในเรื่องของการเติมน้ำเป็นอย่างนี้ครับของเราจะมีถังน้ำแบบนี้ฮะน้ำหนึ่งถังเนี่ยมันจะชงได้ประมาณ20 ลิตรเนาะชงได้ประมาณสัก200 แก้วนั้นการเติมน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยก็ชงได้หลายวันเลยนะครับส่วนช่องนี้จะเป็นช่องของการเก็บเงินนะครับ เงินจะอยู่ในกระบอกนี้นะครับเต็มกระบอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 บาท หรือประมาณสัก200 เหรียญนั่นเท่ากับว่าวันนี้เจ้าของตู้เนี่ยหน้าที่ก็คือ เติมผงเติมน้ำเติมแก้วเก็บเงินและสุดท้ายที่ห้ามลืมเลยคือทำความสะอาดตรงนี้เราจะมีปุ่มนะครับสีเขียวเอาไว้ในการกด cleaning นะครับอัตโนมัตินะครับและท่านก็สามารถดึงพวกนี้ออกมาถอดล้างได้หมดเลยเพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการดูแลตู้นะครับการเก็บเงินสั้นๆง่ายๆแค่5ขั้นตอนนี้เท่านั้นครับสำหรับเจ้าของตู้สวัสดีครับ